น่ารักมากๆ
ค่ะ
แต่พอคุณแม่หยิบกระทงมาให้เท่านั้นเองนะคะ หนูน้อยเนี่ยถึงกับร้องลั่นบ้านแทบแตกเลย เกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับกระทงลูกทำไม กลัว ออกจะน่ารักกลัวอะไร อ่ะลูกอ่ะรับสิลูกสวัสดีครับไม่รับลูก กลัวอะไรลูกไม่เอา เอ้ยกลัวจริงอ่ะดูน้อง
คลิปภาพนี้ให้ชื่อว่าแม่จ๋าหนูกลัวกระทงค่ะ เพียงข้ามคืนค่ะ
กลัวอะไร
คุณผู้ชมมีคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
อ่ะลูกอ่ะรับสิลูกสวัสดีครับไม่รับลูก
กับความน่ารักน่าเอ็นดูและไร้เดียงสาของหนูน้อยคนนี้ค่ะ แล้วก็คลิปเต็มๆนะคะ ก็คือว่าเนี่ยค่ะคุณแม่ถือกระทงที่ทำจากขนมปังสีสันสวยงามเลย แล้วก็ยังมีการใส่ตุ๊กตาเจ้าหญิงสีชมพูให้ด้วย แต่ดูนะคะพอเข้าไปใกล้ๆหนูน้อยเนี่ยถึงกับตัวสั่นปากสั่นปล่อยโฮออกมาเลย เสียงดังบ้านแทบแตก สุดท้ายก็ไปหยิบหมอนมาเล่นงานกระทงเลย เพราะไม่อยากจะเห็นแล้วค่ะ พอหลบไม่พ้นเนี่ยหนูน้อยถึงขั้นถลายตัวหนียอมแพ้เลย ใครที่ดูคลิปนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโถทั้งสงสารแล้วก็เอ็นดูน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นโรคแปลกครับเหมือนดารากลัวกระทงกลัวนั่นกลัวนี่กลัวคน โอเคโอเคอ่ะไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง โอ้เสียใจหนักมากเออกระทงน้องตุลกลัวกระทงครับ เป็นโรคแปลกครับเหมือนดารากลัว
นี่ค่ะคุณผู้ชม ร้องลั่นเลยทีเดียวนะคะทีมข่าวเจ็ดสีประจำจังหวัดเพชรบุรีก็เลยไปถามแม่ของน้องตุลค่ะเด็กชายปารวะตามใจเพื่อนน้องตุลเนี่ยจะครบ2 ขวบเดือนหน้าอยู่แล้วนะคะว่าน้องตุลเนี่ยเป็นยังไงนะคะน้องตุลจริงๆก็เป็นเด็กอารมณ์ดีช่างสังเกตอยากรู้อยากเห็นไปหมดแม่ก็เลยอยากจะให้ลูกชายอินเทรนด์กับวันลอยกระทงก็เลยจัดให้ไปซื้อกระทงมาก็เห็นน่ารักนะมีตุ๊กตาสวยงามไม่นึกว่าพอลูกเจอกระทงเท่านั้นแหละลูกเริ่มสีหน้าเปลี่ยนไปค่ะจากนั่งนิ่งๆเริ่มถอยแล้วก็กลิ้งกลิ้งไปจะตกโซฟาอยู่แล้วนะคะก็เลยลองไปให้น้องสาวน้องสาวเนี่ยยังวัยเตาะแตะอยู่เลยปรากฏว่าเหมือนน้องสาวจะชอบค่ะไม่สะทกสะท้านนะคะก็เลยส่งคลิปนี้ให้เพื่อนดูเพื่อนก็ขำกากันใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อ่ะ
ที่แม่ไม่เคยเจอเหมือนกันประมาณนั้น
แล้วปกติของเล่นทุกอย่างเขาก็ไม่กลัวใช่ไหมคะ
ไม่กลัวนะคะถ้าเกิดอย่างเช่นบางคนมีลูกหมาลูกกระติ๋งตัวน้อยๆอะไรเงี้ยแมวเขาก็ไม่กลัวเข้าใกล้จิ้งจกตุ๊กแกเห็นและเรียกจิ้งจกเข้าใกล้จะไปจับอะไรเงี้ยแบบนั้นน่าจะกลัวเขากลับไม่กลัวอะไรเงี้ยแต่นี้แบบ ตกลงลูกเรากลัวกระทงเหรออะไรเงี้ย ตั้งใจเก็บไว้ให้เขาดูตอนโตอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเธอกลัวกระทงนะอะไรเงี้ยแล้วปีนี้ฉันจะไปลอยได้ไหมเนี่ยเพราะฉันต้องแบกสะพายเธอหน้าหลังไปลอยกระทงด้วยกันเธอจะจับกระทงกับฉันไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแม่ยังคิดอยู่เลย
คุณลุงของน้องตุลก็บอกว่าปกติน้องเป็นเด็กอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสถ้าจะเรียกว่าเป็นขาใหญ่เลยล่ะค่ะ
ค่ะ
วิ่งเล่นเข้าบ้านนี้ออกบ้านโน้นไม่เคยกลัวอะไรแต่งานนี้มาจอดที่กระทงซะได้นะคะ ทีนี้คุณแม่นี่ค่ะลองรอบสองลองใจกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เอ้ยทำไมลังเล เอ๊ะ
ให้น้องตุลดูกระทงก็ยังกลัวอยู่แต่เพียงแต่คราวนี้ไม่ร้องไห้หนักเหมือนครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
จะถอยไปไหนล่ะลูก นี่ แม่
ก็เหมือนกัน ก็คือก้มหน้าร้องไห้กลัวปัดใหญ่ไม่อยากได้กระทงอะไรเงี้ยไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆทั่วไปที่ว่าพอเห็นกระทงแล้ว อยากจะไปลอยหรือว่าอยากจะไปอะไรเงี้ย มันก็ผิดแปลกอีกนิดนึง
อ้าวเดี๋ยวรอลุ้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็คุณศรีสุพางค์พรุ่งนี้วันลอยกระทงของจริงแล้ว
ค่ะ
ไปเจอกระทงเยอะๆเนี่ยน้องตุลจะเป็นยังไง จะร้องเหมือนกับในคลิปหรือว่าตอนนี้จะชินแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าคุณแม่จะอัพคลิปให้ดูกันต่อหรือเปล่านะคะตอนนี้มีแฟนคลับเยอะเลยค่ะพูดถึงลอยกระทงเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อด้วยค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการเตรียมความพร้อมท่าเรือและโป๊ะเทียบเรือรับเทศกาลลอยกระทงนะคะซึ่งทางกรมเจ้าท่าได้สั่งปิดการเดินเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสะพานพระราม
ค่ะ
7ถึงสะพานพระราม 8ตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมข่าวกีฬาด้วยค่ะ